นี่ละแมน อ้อย อนุรักษ์พันธุ์อ้อยที่ทุ่งธรรม3สายพันธุ์ครับ พันธุ์มันดาเลจากพม่า สายน้ำผึ้งไทยแล้วก็มหาชัยนี่ก็จะออกสีทองทองอย่างนี้ครับมหาชัยจากอินเดีย อันนี้ก็เป็นอ้อยสด มันย่างเขาปอกสมัยตะกี้ละขายท่อนละสลึง เบิ้งหนังกลางแปลงวัดเหนือบ้านวัดโพไซบ้านเฮาหัน เนี่ย ท่อนละสลึงครับเนี่ยย่างกิน อ้อย3สายพันธุ์ที่เราอนุรักษ์ไว้นะครับ เป็นอ้อยพันธุ์โบราณ พันธุ์มันดาเลจากประเทศพม่าพันธุ์สายน้ำผึ้งของไทยนะครับ แล้วก็พันธุ์มหาชัยของประเทศอินเดีย ที่ ทุ่งธรรมดอนขี้ค้อนตำบลบ้านหม้ออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับ อ้อยพวกนี้สามารถที่จะไปแปรรูปนะครับ เป็นน้ำอ้อยสดก็ได้ครับดื่มสดชื่น ตอนนี้ผมจะพา มาชมป่าอ้อยของผมครับ อ้อยที่ทุ่งธรรมดอนขี้ค้อนตำบลบ้านหม้ออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย เป็นการอนุรักษ์รักษาพันธุ์อ้อย3สายพันธุ์นะครับ อันนี้พันธุ์แรกครับนี่ครับ ก็คือพันธุ์มันดาเลครับเนี่ย เราปลูกเกือบปีแล้วครับ มีพันธุ์มันดาเลของพม่าสายน้ำผึ้งของไทย แล้วก็พันธุ์มหาชัยของ อินเดียครับ วันนี้ก็จะมา ดูแลครับไปครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันแตกต่างกันยังไงกล้องมาทางนี้เลยครับนี่ครับ เนี่ยลำต้นเขาจะต่างกันนี่ฮะข้อ กับสีของมันนี่ครับมาดูนะครับจำสีนี้ไว้นะครับ มาดูของสายน้ำผึ้งนี่จะลำเล็กกว่า เนี่ยตรงกลางนี่สายน้ำผึ้ง เนี่ย ลำมันก็จะเล็กแล้วมันก็ยาวกว่านิดนึงเห็นไหมครับ สีมันจะเข้มกว่า เนี่ยฮะอันนี้ก็เป็นของสายน้ำผึ้ง ทีนี้ของ มาดูของ มหาชัยครับของอินเดีย นี่ครับมหาชัยกล้องมาทางนี้เลยครับนี่ฮะ นะ ของมหาชัยนี่มันสวยครับเนี่ยฮะ ลำมันจะสีทองนะ ท่อนมันใหญ่ ลำสีทองครับ เนี่ย อันนี้ก็ประมาณเกือบปีแล้วครับ แล้วก็ค่อยๆมาสางมาแต่งมัน อ้อยพวกนี้เป็นอ้อยอินทรีย์ครับ แล้วก็เราอนุรักษ์ แล้วก็ มิตรสหายท่านใดสนใจก็ติดต่อมา เมื่อวานผมก็ทำไปส่วนหนึ่งละนี่ครับ ตอนนี้เราก็ไปปลูกได้ครับนี่ครับ ท่อนนี้เขาก็ขาย6 บาทนะครับเนี่ย ปลูกได้ หน่อมัน นี่ครับ นี่ท่อนมัน แล้วก็ไปปลูก เทคนิคการปลูกผมก็นำเสนอไปใน YouTube ช่อง Channel ของสารทิศละ หน่อมันออกตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย เราก็ไปปลูกได้เลยครับนี่ครับ เนี่ย อันนี้ก็ปลูกได้ เนี่ยผมจะเอานี้ออก เนี่ย1 หน่อ2 หน่อ3 หน่อ4 หน่อ5 หน่อ6 หน่อนี่ครับ ก็เอาไปปลูกได้ ของมหาชัยเขาบอกว่าหน่อหนึ่งเนี่ยมัน6 บาท3 หน่อนี่ก็18 6 หน่อก็10เนี่ย เอา6 คูณ 6 6 6 36 บาทแล้วเนี่ย <laughs> แต่ที่นี่ไม่ได้ขายนะครับมาแจก เอามาใครสนใจก็มาเอาแต่อันนี้เนี่ยเขาจะขาย อันนี้มันจะแพงเพราะมันปลูกแล้วติดง่ายครับ อันนี้ก็เป็นพันธุ์รักษา อนุรักษ์สายพันธุ์3 สายพันธุ์ครับ ที่สำคัญก็คือ น้ำอ้อยเราจะไปแปรรูปก็ได้นะฮะมีน้ำอ้อยดื่มก็สดชื่น น้ำอ้อยก็แปลเป็น อ้อยใส่ถั่ว แผ่นนะหรือน้ำอ้อยสดนะครับ ถือโอกาส นำเสนอป่าอ้อยที่ทุ่งธรรมครับ